สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอนำเอาไม้ดอกสีสวยนะคะ เอามาฝากค่ะ เขาชื่อว่ามโนรมนะคะ เขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบอเมริกาใต้นะคะ โดยเฉพาะประเทศอาร์เจนตินา อุรุกวัย ปารากวัย แล้วก็ทางตอนใต้ของบราซิลค่ะ ก็เป็นไม้ประจำชาติของอุรุกวัยนะคะ เรามาดูลักษณะของลำต้นกันนะคะ เป็นไม้ยืนต้นค่ะ ไม้ผลัดใบขนาดเล็กนะคะ ลำต้นจะเป็นสีน้ำตาล ทรงพุ่มกลม สูงก็ราวๆ ห้าถึงแปด เมตรนะคะ มีหนามตามลำต้นและก็กิ่งก้านค่ะ ใบจะเป็นลักษณะใบประกอบแบบขนนก รูปรี แกมขอบขนาน สีจะเขียวเข้มเป็นมัน แผ่นใบลักษณะก็จะเป็นคลื่น โคนใบมัน ส่วนปลายใบก็จะแหลม มีสามใบย่อยค่ะ ดอกจะออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งสีแดง รูปร่างก็จะคล้ายดอกถั่ว หรือดอกทองหลางฮ่องกง แต่ไม่มีกลิ่นนะคะ เรียกว่ามโนรม บางชนิดก็จะเป็นสีส้มหรือสีชมพู ก็จะเรียกว่าสรานรมนะคะ เวลาออกดอกเขาจะออกประมาณเดือนมกราถึงกุมภาค่ะ ลักษณะของผลก็จะเป็นฝักสีเขียวนะคะ เม็ดในมีสีน้ำตาลค่ะ มโนรมจะเป็นต้นไม้ที่ต้องการน้ำน้อย แต่ชอบอากาศเย็นแล้วก็ที่โล่งแจ้งแสงดีนะคะ เติบโตในดินทุกชนิดที่มีสารอาหารอุดมสมบูรณ์ค่ะ ก็ควรจะตัดแต่งกิ่งเพื่อความสวยงามนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงไว้สวยงามดูง่ายแล้วก็เจริญเติบโตเร็ว นิยมเป็นไม้ประดับตามบ้านเรือนสถานที่ต่างๆนะคะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ ใช้เมล็ดหรือการตอนกิ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไว้โอกาสต่อไปจะหาต้นไม้แปลกๆสวยๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ